คันนี้บอกเลยรถดีไม่ต้องพูดเยอะ Honda HR-V 1.8 EL สีบรอนซ์เงินปี 2015 ตัวท็อปสุดนะคะ เปิดได้ครบทุกออปชั่น ไปค่ะไปดูรถกัน ไฟหน้า LED โลโก้ HONDA สีบรอนซ์เงิน ซึ่งตัดกับกระจังหน้าสีโครเมียม มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงเช้าที่อาจจะมีหมอกหรือบรรยากาศมืดๆหน่อยนะคะ ไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังเป็น 5 ประตูนะคะ พอเปิดประตูขึ้นมา ว้าว ด้านหลังกว้างมาก สามารถใส่สัมภาระไม่ว่าจะเป็นกระป๋งกระเป๋าเวลาจะไปต่างจังหวัดกลับบ้าน หรือว่าสายแคมปิ้งก็ได้นะคะ ที่สำคัญสามารถใส่คาร์ซีทบรรทุกเด็กได้ด้วยนะคะ ใช้คำว่าบรรทุกเลยทีเดียวเพื่อความปลอดภัย รถคันนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ระบบพุชสตาร์ทมาพร้อมจอ LCD ระบบสัมผัส สามารถสั่งงานโดยการสัมผัสได้เลยนะคะ ง่ายๆ เกียร์ออโต้ Airbag ABS คันนี้มี Airbag 7 ลูกนะคะ ถึงให้มาเยอะก็ไม่ต้องอยากใช้นะคะ ให้เพื่อความปลอดภัยค่ะสำรอง และคอนโซลสีดำพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสีดำเช่นกัน ภายในสีดำยิ่งรวมเข้ากับคอนโซลและพวงมาลัยทำให้รถภายในดูเรียบหรูดูแพงและดูดีขึ้นมากเลยค่ะ ดูสุขุมรอบคอบและขับสบายตา ที่สำคัญเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยซันรูฟนะคะ สามารถเปิดพวงมาลัยซันรูฟได้ รับอากาศดีๆ บ้านเราได้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ รถสวยมากบอกได้เลย และที่สำคัญรองรับการเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วยค่ะ ประหยัดมากๆค่ะ คุ้มค่ะบอกได้เลย Honda HR-V 1.8 EL สวยๆ คันนี้ราคาเพียง 429,000 บาท ผ่อนเพียงงวดละ 7,952 บาทตลอดสัญญา สนใจทักมาได้เลยค่ะ 0897810698 หรือสายด่วน 0949739999 รีบๆ มาพาหนูไปเที่ยวปีใหม่หน่อยนะคะ ทุกคน